ใครคงจ้างพี่ไม่ได้หรอกพี่หัวรุนแรงถ้าไม่จริงพี่ก็บอกไม่จริง ใช่พี่ก็ไม่เอาด้วยหรอกแล้วแล้วมาจ้างพี่พูดพี่ก็ไม่เอามันไม่ใช่เรื่องพี่เป็นเจ้าของหอต้องมารับค่าถึงจ้างรางวัลเล็กๆน้อยๆพวกนี้หรอกเสียเวลาพี่ จบ
คือแล้วมาเจอตัวเนี้ย แล้วรู้สึกว่า เออ เฮ้ย ใช้แล้วมันไม่แพ้อะ มันเลิศอะ ยังถามเลยว่าใช้อะไร พี่ก็เลยบอกว่าพี่ใช้ของ Raferri เนี่ยแหละ
พี่อยากจะแนะนำตัวครีมอันนี้คือมันดีจริงๆเพราะพี่ใช้จริงๆขวดพี่เลี้ยงไว้ที่บ้านเป็นตับเลยสามตลับแล้ว
แปดสิบแล้วเขาบอกว้ายนึกว่าหกสิบอุ้ยตายขอบคุณมากดีใจมากๆ <laughs>
แบบหลุมมันจะลึกมันจะเยอะแต่พอหลังจากใช้ Raferri แล้วมันรู้สึกหน้าไม่มันสิวก็ยุบไปเรื่อยๆแล้วก็หลุมมันก็ตื้นขึ้น
ตื่นแล้วสวยอะจบอะคือตื่นมาแล้วหน้าเด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแค่นั้นแหละ easy ง่ายๆ